เหตุผลว่าทำไมเพื่อนสามีถึงจบความสัมพันธ์กับแฟน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้นะคะพลอยก็จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ พูดบางทีก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะคะ พี่ๆขาขออภัยนะคะ หลายๆคนอยากทราบเหตุผลว่าทำไมเพื่อนสามีถึงจบความสัมพันธ์กับแฟนตัวเองนะคะ ที่เพิ่งอยู่ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ EP นี้พลอยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าเพื่อนสามีคนนี้นะคะก็คือหลายๆคนพี่ๆในนี้ที่ติดตามพลอยมานานนะคะเขาก็จะได้เห็น เพื่อนสามีพลอยนะคะนั่นคือคุณกิมมี่นะคะก็คือจะได้เห็นผ่านช่อง PloyJay Story เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนสามีก็ มาเยี่ยมเยียน สามีแล้วก็พลอยค่ะที่ประเทศไทยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มันจะมีวันบอกนะคะ วันเวลาบอกข้างบนในรูปพลอยแคปมานะคะ อันนี้เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ ก็ได้มาใช้ spend time อยู่ที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ได้มาพักพิงที่บ้านของเรานะคะ นั่นก็คือชั้นบนห้องระเบียงฝั่งข้างหน้านั่นเอง พี่ๆก็จะได้เห็น เพื่อนสามีท่านนี้นะคะ ก็คือออกกล้องอยู่บ่อยๆ ก็แกก็จะได้อยู่หน้ากล้องพวกเราอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพลอยไม่ขออนุญาตพูดตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ก็คือแกเนี่ย enjoy มาก แกบอกว่าโพสต์ได้เลยนะคะ คือเราก็จะมีขอบเขตของเราในการโพสต์วิดีโอนะคะ ครั้งนี้ค่ะ 2568 แกได้มาเยี่ยมพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ก็คือมาเยี่ยมเยียนเนี่ยก็คืออยู่ยาวนะคะ ตอนนี้แกอยู่ได้ประมาณเกือบจะเข้าเดือนที่ 2 แล้วค่ะ อย่างที่พี่ๆได้รู้กันว่าแกมีแฟนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่กับแฟนที่ต่างอำเภอ แล้วเราก็ได้ไปส่งพี่แก นะคะ แล้วก็ อยู่ด้วยกันศึกษาดูใจกันนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีการพูดคุยแล้วก็พบปะกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วทีนี้พอมันมาถึงขั้นที่อย่างที่รู้กันเนาะว่าบางทีเนี่ยต่างชาติเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาก็ต้องอยู่ด้วยกันเพื่อจะศึกษาดูใจกันว่าเออคนเนี้ยใช่ คนเนี้ยไม่ใช่ คนนี้ match หรือไม่ match เพื่อนสามีก็เลยตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่ต่างอำเภอกับพี่สาวท่านนี้นะคะ ที่จะ ลองคบหาดูใจกัน ในระหว่างในความสัมพันธ์เนี่ยก่อนที่จะไปอยู่ด้วยกันคือทุกอย่างดีมากนะคะ ทุกอย่างเข้ากันได้ดีโอเคน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะน่ารักมากเขา พี่ผู้หญิงเขาก็โอเค ทางเราเนี่ยเพื่อนฝรั่งก็โอเค แล้วตัดสินใจไปอยู่ด้วยกัน มันก็มีหลายเรื่อง พอพี่ๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยเรื่องเงินหรือเปล่าเรื่องเงินแน่นอนเรื่องเงิน 100%เรื่องเงินแน่ๆ ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะพี่ๆมันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ พอฟังจากเพื่อนสามีเล่า พอฟังจากพี่สาวท่านนี้เล่า มันเหมือนกันนะคะ ก็คือหนึ่งที่มันไปกันไม่ได้นะคะ อันนี้พลอยฟังจากเพื่อนสามีที่เล่าให้พลอยฟังนะคะ เพื่อนสามีก็บอกว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ทางพี่ผู้หญิงเขาก็พูดอีกว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน มันเลยทำให้เราอะ matching กันไม่ได้นะคะ จริงอยู่ก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันอะทุกอย่างมันโอเคมาก เพราะเราไม่เคยมาทดลองหรือทดสอบอยู่ด้วยกัน มันก็เลยกันกลับกลายเป็นว่าอะไรก็ดีไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย อีก part หนึ่งของชีวิตอะมันก็จะไม่เหมือนกัน พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างอะพลอยต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ อันเนี้ยพลอยจะไม่เข้าข้างใครหรือไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะพี่ๆพลอยจะพูดไปตามเนื้อผ้าจริง ๆ เลย ต้องยอมรับก่อนว่าเพื่อนของตัวเราเองอะแกชอบดื่ม แกชอบ drink ดื่ม แต่แกไม่ได้เที่ยวผู้หญิงหรืออะไรนะไม่ไม่แกไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นนะพี่ๆแต่แกชอบดื่มนะคะก็คือแกจะ drink ดื่มทุกวัน แต่ drink ดื่มเนี่ยไม่ใช่ว่าเมาเละเทะแล้วก็ไม่เอาอะไรแล้วก็ตีผู้หญิงนั่นนู่นนี่ไม่มีนะคะพี่ๆไม่มี แกเป็นคนที่ดื่มและแกจะอยู่ในนิ่งๆของแก ดื่มเสร็จ เข้าบ้านนอน ตื่นขึ้นมาก็ดื่มแล้วก็กินคงกินข้าวคือปกตินะคะปกติเขาก็จะดื่ม คือเอาถ้ามองในมุมต่างชาติเนาะคนที่เขาดื่มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเขาดื่มแล้วเขาทำงาน เออเขาดื่มแล้วเขารู้หน้าที่การงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดื่มเป็นคือเขาดื่มแบบนี้มาของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่อีกพี่คนนึงเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มเขาไม่ใช่สายดื่มเขาเป็นสายสงบ <laughs> เขาเป็นสายแบบ introvert ไปอย่างนั้นชอบความสงบสบายอะไรเงี้ย แต่คนของเราอ่ะ คนของเราอ่ะ เป็นสาย drink ดื่ม เออ สาย drink ดื่มเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ สมมติว่าแกอยู่ในเมืองเงี้ย แกพักโรงแรมในเมืองอยู่บุรีเทลใช่ไหมคะ บุรีเทลเนี่ยมันก็จะเป็นใจกลางเมืองบุรีรัมย์ไปทงไปเที่ยวขับบาร์ก็ง่ายนะคะแต่ว่าในบุรีรัมย์น่ะขับบาร์มันผับบาร์มันไม่เยอะหรอกค่ะ มันมีแต่เล็กๆ เพื่อนสามีเนี่ยเวลาเขาว่างหรือเขาอยากไปเที่ยวจริงๆอ่ะเขาก็จะเรียก Grab แล้วก็ไปเที่ยวคนเดียวกับเขา drink ดื่ม พอ drink ดื่มนั่งชิลๆก็กลับห้องมานอน คือเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ตลอดนะคะพี่ๆเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดแต่ที่รู้ๆเนี่ยที่พลอยเห็นเลยและพลอยพูดตามเนื้อผ้านะคะ ก็คือเพื่อนสามีนะคะเขาจะดื่มตลอดนะคะ ดื่มทุกวันนะคะเออไม่มีวันไหนที่ไม่ดื่ม <laughs> นะคะอยู่ฟินแลนด์เขาก็ดื่ม แต่ว่าเขาก็ทำงานนะคะพอทำงานเสร็จมาเขาก็ดื่มแล้วเขาก็กินข้าวนอนนะคะเออมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกถ้าต่างชาติดื่มนะคะพอไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะต้องจบลงนะคะหลายคนมองว่าเพ่งเล็งไปที่เรื่องเงิน พี่ผู้หญิงท่านนี้เขาก็บอกค่ะพี่ๆค่ะว่าเงินเนี่ยมันสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่สุดเลยเนี่ยที่เราจะอยู่ด้วยกันได้คือไลฟ์สไตล์บางทีเนี่ยคำว่าศีลเอาพูดง่ายๆคำว่าศีลมันไม่เสมอกันนะคะศีลมันไม่เสมอกัน มันก็เลยทำให้กันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ อีกคนนึงก็ยังแบบว่ายังชอบเที่ยวยัง drink ดื่มอะไรอย่างนี้อยู่ อีกคนนึงเขาก็ คือเขาจะชอบอยู่บ้านรักสงบนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนั้นนะคะพี่มันก็จะมีความแตกต่างเนาะอันนี้คือพลอยพูดเนี่ย พลอยพูดตามเนื้อผ้าจริงๆเลยที่พลอยเห็นนะคะพี่ๆคะมันก็เลยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขานะคะไปด้วยกันไม่ได้ตรงเนี้ยมันเป็นข้อกังขาแล้วเรารู้สึกว่า พี่อะไม่ดื่มเลยนะแต่ว่าอีกคนนึงเขาก็สายดื่มสายดิ้งเลยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็จะมีคำถามอีกค่ะว่าก่อนที่คบกันน่ะก็คุณก็เห็นอยู่ว่าเขาดื่มถูกต้องค่ะพี่ๆคะคือพี่ท่านนี้เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าเพื่อนของเราเนี่ยเขาดื่มแต่ เขาก็ไม่คิดว่ามันจะดื่มหนักอะไรขนาดนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเหตุผลของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะบางทีพลอยก็ ไม่สามารถไปรับรู้ตรงนั้นได้ที่พลอยถามทั้งสองคนมาเนาะแล้วก็เพื่อนสามีได้เล่าให้ฟังนะคะเพื่อนสามีเขาก็พูดอยู่ค่ะว่า บางสิ่งบางอย่างเขาก็ได้ทำผิดพลาดไปหรืออาจจะไม่แมทกันจริงๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็ให้กำลังใจเพื่อนสามีนะคะว่า เริ่มใหม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าความรักก็เหมือนกับการเดินทางนี่แหละเรียนรู้บ้างผิดพลาดบ้างณตอนนี้คือสภาพจิตใจของเพื่อนสามีพลอยอะค่ะเริ่มดีขึ้นอยู่นะคะอาจจะอึนๆหน่อยแต่แกก็ พลอยคิดว่าแกน่าจะมูฟตัวได้ไวนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยแกก็ ไปปลดปล่อยไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายนะคะค่ะให้มันรีแลกซ์สบายๆเนาะคือแกก็จะดิ้งดื่มของแกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะพลอยก็คิดว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตแกจริงๆอะค่ะก็จะต้องยอมรับที่แกเป็นแกได้เนาะยอมรับที่แกแกชอบดิ้งดื่มนะแกชอบแบบ ชอบปาร์ตี้สายเที่ยวสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆแต่ว่าพอรับประกันได้เลยในเรื่องของผู้หญิงอะค่ะแกไม่ใช่คนแบบนั้นในเรื่องของแบบจะไปเที่ยวผู้หญิงเงี้ยค่ะไม่นะคะเวลาที่แกไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือพวกพลอยอะจะไปเที่ยวกับแกบ่อยคือถ้าเป็นคนที่อะ จะบอกว่าพูดภาษาบ้านเราเนาะถ้าเป็นผู้ชายหน้าหม้อหน่อยหรือเป็นผู้ชายที่แบบว่า ไม่รู้จักพอหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป็นแบบออกแบบ มันจะออกให้เห็นนะคะเราเป็นผู้หญิงเราก็น่าจะมีเซนส์ใช่ไหมคะแต่เพื่อนสามีนะคะไม่ใช่คนแบบนั้นคือถ้าแกจะคุยกับใครแกจะโฟกัสกับแค่คนคนนั้นแล้วแกก็จะเวลาแกจะไปเที่ยวแกก็จะนั่งในที่ของแกแกจะเต้นในที่ของแกแล้วก็ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะไปเอาบรรยากาศอะพี่ๆในเรื่องของผู้หญิงที่จะ เขาไปตีหน้าหม้อให้คนนั้นคนนี้ไม่มีนะคะพี่ๆเพราะว่า พวกพลอยก็ไปเที่ยวกับแกบ่อยอยู่นะบ่อยอยู่ค่ะบ่อยบ่อยเหมือนกันแล้วก็คนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพี่สาวพลอยอย่างเงี้ยพี่สาวพลอยโสดนะแล้ว ก็ยังสวยด้วยแกก็ยังไม่ใช่คนแบบนั้นคือแกจะนิ่งนะคะในเรื่องพวกความรักนี่จะคุยกับใครก็คือคนนั้นจะไม่มีท่าทีที่จะ หน้าหม้อใส่หรือจีบหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคะในเรื่องของการดิ้งดื่มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพี่เขาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นความชอบของเขาอยู่แล้วในการดิ้งดื่มบางทีเนี่ยพลอยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการที่คุณจะต้องลดแอลกอฮอล์ของคุณลงคุณจะต้องแบบดื่มน้อยๆนะอะไรเงี้ยค่ะคือในส่วนตรงนั้นอ่ะพลอยก็ เขินและอายที่จะพูดเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลคนนั้นๆเนาะว่าเขาชอบยังไงไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของ ของทุกๆคนไม่ว่าจะใครอะค่ะ ในไลฟ์สไตล์ของเราอะมันต้องมีความไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ แต่มีความคลับคล้ายคลับคลากันนะคะ เราต้องรับให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็น ถ้าเราชอบเขารักเขาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเราจะรักใครสักคนเนี้ย ข้อเสียของเขาคือตรงเนี้ย คือเราต้องรับให้ได้นะคะจะน้อยจะมากก็อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นเลยนะคะพี่ๆคะนั่นแหละพอมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเรื่องเงินก็คือขอให้พี่ๆตัดประเด็นนี้ออกไปนะ อยากให้คิดแค่ว่าไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันแค่นั้นเองนะคะ มันไม่ matching กันมันไปด้วยกันไม่ได้ แล้วก็จะเดินด้วยกันลำบากนะคะ พี่เขาก็เลยขอจบความสัมพันธ์ตรงนี้ดีกว่า มันก็ชัดเจนดีเหมือนกันกับเพื่อนเราแล้วก็ทางพี่สาวท่านนั้นนะคะนี่แหละค่ะ มาพูดคุยบอกกล่าวเล่าสิบกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แชร์ความคิดเห็นให้กันฟังและกันได้นะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาโพสต์อัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ